ดูเจ้าของวันเกิดนะเจ้าของวันเกิดค่ะ
เป็นเมละมั้ง สายตาก็ไม่ดี
วันนี้ก็วันเกิดค่ะ
อุ้ยแต่ทำไมฉันเดินเร็วจัง
พี่พูดนิมนต์แล้ว
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับอ่ะ
มา
ค่ะ
ป้ามาใส่ด้วยกันสิคะ อ่ะ
ค่ะ
อัญญา
ค่ะ
ทุจ้าทุจ้า
ดูแม่พี่ที
ซึ้งในรถพระธรรมนะ
ดูเจ้าของวันเกิดนะเจ้าของวันเกิดค่ะ
เป็นเมละมั้ง สายตาก็ไม่ดี
เนม
วันนี้ก็วันเกิดค่ะ
อุ้ยแต่ทำไมฉันเดินเร็วจัง
หนูจะ1 ขวบแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
มาเราเดินไปหน้าซอยหน่อยไหมจะให้พาเดินมาหน้าประตู
อ้าว นี่มาแล้วมาจับมือพ่อ
น้องพีมาลูกมาเอาวางของก่อนไหมครับเราจะไปใส่บาตร
มาครับ นิมนต์ครับไหนพูด
ไม่มีโต๊ะสิ
ไหนบอกเร็วพี่ บางทีบอกนิมนต์ครับด้วยนะ
น้องพีพูดนิมนต์ครับพนมมือด้วยนะ นิมนต์ครับ โอ้ท่านจะถือไหวไหม
บอกไม่ได้บาท
อะไรเนี่ย
นิมนต์ค่ะ
ไหนพูดสิ
นิมนต์ค่ะ
อ่ะ พี่ธีร์น้องพีพูดนิมนต์แล้ว
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับอ่ะ
มา
ไปจะเป็นเนน
สองคน
ขอบคุณครับ
ใส่บาตรเลย อ่ะของไอวาลูก น้องพี่น้องพี่จับพ่อลูก
อ่ะไปจับ พี่จับพ่อหน่อย มาช่วยกัน นี่ค่ะ
โดนัทคริสปี้ครีมนะคะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังมุลปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
นิมนต์ทุกวันพระนะคะ
มาต่อกันที่บ้านอากงนะครับ แต่งตัวสวยเลย
ถอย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 ลูกถอย
พร้อมใส่บาตร
น้องพีมานี่น้องพีมานี่ให้อากงสอนรถก่อน
จอดได้เหรอจ๊ะ
ให้ชงไงแล้วอาม่ามาไม่ทันเหรอ ไปแล้วเหรอ
อัญญาปากมันคว่ำ
ใช่แก้มเบียด
แก้มเบียดปากคว่ำ อุ้ย
Hi boy, good morning. ไป โอเค <laughs> Good morning อ่ะลูก Good morning.
บอยยังใส่ชุดนอนอยู่เลยไป
Good morning.
มาป้ากับลูกสวัสดีครับ ข้าวของเต็มมือไปหมด อันนี้จะมี ขวบหนึ่งค่ะวันนี้เลย
ของแม่
นี่อัน
อ่ะอัญญา
อัญญาใส่บาตรเลย
อัญญาใส่บาตรลูกโอเค
หนักนะคะ
ใส่บาตรลูก
แต่คุมไว้ก็ดีนะเผื่อไว้ข้างท้ายรถแล้วฝนตก
เอาบาตรใส่บาตร
อ่าค่ะ
ป้ามาใส่ด้วยกันสิคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ อัญญา
ค่ะ
ทุจ้าทุจ้า
โอเค พี่ทีนะ เอ๊ะ อ่ะนี่ลูก
โอ้ไป present หนูว่าออกมาโลกพี่ เอาหนังสือหล่น
พี่ทีมานี่มาลูกมา พี่ทีจะให้อีใหม่เล่าให้ฟังใช่ไหมครับโอเค
น้องพีได้ใส่บาตรไหมลูก
ไม่ได้ใส่อ่ะสิ
ไปใส่กับอากงไป
ไปใส่กับอากงไปจับมือกับอากงไปลูก
จับมืออากงหน่อยไป พ่อฝากไว้กับพ่อ
พี่นุ้ยไปเกาะกับอีใหม่ไป ไปช่วยกับอีใหม่ สวัสดีค่ะ พี่ทีใส่บาตรกับอีใหม่ลูกอ่ะแล้วพี่นุ้ยอ่ะ
พี่นุ้ยไปเอาทิชชู่มาให้อยู่
น้องพี่ใส่บาตรครับทุจ้าด้วยลูก
พี่จะไปกับพร้อมอีใหม่พี่ทีคู่กับอีใหม่อ่ะพี่นุ้ยมาแล้ว
อ่ะพี่นุ้ย
พี่นุ้ยไปกับพี่พี่นุ้ยมา
ไปช่วยกันกับพี่ทีไปลูก
มาพี่ทีถือลูก พี่ทีใส่มาให้ สาธุด้วย
เนี่ยมันมีบอกว่าอย่าเอาหนังสือลงมา ทุจ้าก่อนน้องพี่ทีคะทุยัง
ทุแล้ว
อืม
เข้าไปเฮ้ยนั่นใครจุ๊บปังยิงใส่เลยปึ้งเดียวเอ้า
เอาไป ใครก็ได้
พวกเดียวกันเฮ้ย How come I don't know that you are Iron Man guy you are here?
ฮะ
เป็นไรน้องพี
อย่ามาเงียบๆสิเพื่อนมันจะโดนทำร้ายเอาได้เข้าใจไหม
น้องพี่ทำอะไรครับ
ต้องส่งเสียงใช่ไหม
อะไรลูก
หันไปยิงใส่สไปเดอร์แมนกระโดดหนี
ไม่รู้หรอกไอ้ยังไงก็ไม่ ก็ อย่างชูก็หาก็เกิดดีก็เปลี่ยนไปเลย
อ๋อแล้วเขาสู้ได้ไหม
ไม่ได้นะ
เอาจริงเหรอครับอีใหม่นึกว่าเขาเก่งที่สุดซะอีก
ก็เกิดดีก็แปลงร่างเป็นไอรอนแมนแล้ว
อ๋อเขาใส่อันนี้เข้าไปแล้วเขาจะกลายเป็นไอรอนแมน เหรอครับ แล้วใครสู้ใครได้บ้าง
สู้ไม่ได้เลยไอรอนแมนก็หาฟูกว่า
อ๋อเพราะหมายถึงใครก็สู้ไอรอนแมนไม่ได้เพราะไอรอนแมน powerful กว่าใช่ไหม แล้วไงต่อ
แล้ว ไม่รู้หรอก
แล้วเนี่ยล่ะ
แต่ว่า
น้องพีเราอ่านกลับหลังด้วยเหรอลูก อ๋ออีใหม่เปิดเกินอีใหม่เปิดเกิน
ไม่ใช่ แต่ว่าเขาแบบนี้
เขาบอกว่าเฮ้ยสไปเดอร์แมน
แต่
ตามมาห่างๆอ๋อตามมาติด
รู้ไหมไปแบบก็มีอันนี้ตรงนี้ก่อน
ๆอ๋อต้องมาอันนี้ก่อนอันนี้เขาทำไมอ่ะน้องพีเล่า
ไปแบบก็มีลายสีก็มีสีขาวก็มีสีขาว
เตรียมตัว
ก็มี
อ่ะกรวดน้ำกัน
ขอโทษนะสไปเดอร์แมน
ก็มีสีเรด
ป๊าขวดเลยค่ะเดี๋ยวเราแตะ
ก็สวยเลย
มาให้บีมก็ได้เอา
ป้านั่งได้ไหมอ่ะพี่ปีมาไป
มาค่ะทุกคนค่ะมาค่ะพิธี
ยกอีกครับยกอีกครับ
พนมมือด้วยลูก
พนมมือลูก พิธีพนมมือก่อน น้องพี่หันไปทางพระครับ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาประจำตัว
นั่งกับกงมา
อัยวานะคะ
พนมมือ พนมมือพนมมือเองดีๆไหม
สุขัง ภาลัง
อยู่หน้าพิธี
ซึ้งในรสพระธรรมนะ
ที่ส่งมา ไม่เป็นไรอ่ะ ทูจ้าอัญญาทูจ้า เอาแรงพนมมือเสือโอ้โหทำไมต้องเอาเท้าไปเกี่ยวพี่ฟ้า สาธุ
สาธุ
แล้วพ่อลุกขึ้นได้แล้ว
น้ำอยู่ข้างหลัง
เอาช่วยคุณพ่อหน่อยเพราะพ่อลิฟต์ไม่ไหว
พี่ทีไปเทน้ำกับอีใหม่ไหม มา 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 เดี๋ยวอีใหม่ มาอยู่เทสนะ ต้องเดินเข้าไปนิดนึงตรงนี้ก็ได้ลูก พี่ธีร์น้องพีช่วยกันจับลูก เทไปที่โคนต้นไม้นะโคนต้นไม้ลูกใกล้ๆต้นไม้เลยระวังหัวระวังหัวระวังหัวเบาๆค่อยๆเทแล้วพี่ไม่ต้องนั่งลงไปลูก โอเค good job ระวังหัว น้องพี่ระวังหัว โอเคไปได้ เดินเข้าไปรถ